กรอบมากค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่พอเราตำถั่วเสร็จ เราก็ ใส่มะเขือเทศนะคะพี่ๆเพื่อนๆอยากแล้วอยากแล้วเร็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 ว <laughs> ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นค่ะใจเย็นเย็นเอาใส่ปรุงก่อนปรุงก่อนใจเย็นเย็น มาค่ะมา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  มารอทานกันได้นะคะขอบคุณเจ็ดสิบห้าล้านดวงใจหก subscribe นะคะนี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ใส่ปลาร้านะคะปลาร้าก็เขย่าหน่อยเขย่าหน่อยจกแอนมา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  รอกินตำถั่วแซ่บๆโอ้ยดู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 พายุพายุไอ้จก ไอ้โจ๊กพี่สีจะได้มาไล่ไม่คืนเนี่ยเหมาะ นี่ค่ะพี่พี่เพื่อนใส่ปลาร้าไปหนึ่งทัพพีนะคะนี่ ใส่ปลาร้าไป นี่ ใส่น้ำตาลปี๊บไปหน่อยนึง น้ำตาลปี๊บนี่น้ำตาลปี๊บ เราจะตำแบบลาวๆนะคะเราจะไม่ใส่มะนาวค่ะพี่ๆเพื่อนๆเราจะไม่ใส่มะนาวเราจะตำแบบลาวๆก็ใส่ผงนัวไป ใส่มากนัวมากใส่น้อยนัวน้อยไม่ใส่ไม่นัว ค่ะแล้วก็เหยาะน้ำปลาไปหน่อยนึงนะคะพี่ๆเพื่อน เหยาะน้ำปลาไปหน่อยนึง แล้วเดี๋ยวเค็มนะคะเดี๋ยวเค็ม อ่า พอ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  พอหอมปากหอมคอพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ตำโกเล่โกเล่แบบนี้นะคะ มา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 เยเล็กอ้าวลมบนลมบนมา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  เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มไลฟ์สดเมื่อคืนนะคะพี่ๆเพื่อนช่วงเวลาสามทุ่ม สามทุ่มกว่าๆนะคะสามทุ่มนิดๆนะคะ ตอนกลางวันพี่ศรีเข้าสวนนะคะไม่ค่อยมีเวลานะคะลงมาไลฟ์ตอนกลางคืน ตอนกลางวันก็จะไลฟ์หนึ่งรอบนะคะในช่วงก่อนเที่ยงหรือว่าช่วงเที่ยงเที่ยงนะคะแล้วแต่ว่าจะเตรียมวัตถุดิบทันหรือไม่ทันนะคะพี่เพื่อนๆ โอ้โหหอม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  โอ้โหหอมมากเลย คุณประพันธ์ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะ โอ้โหโอ้โห ป้าสุจ๋าแซ่บตอนดึกค่ะป้าสุ มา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 ชิมก่อนชิมก่อน โอ้โหโอ้โหแอนโจ๊กจัดการให้พี่หน่อยสิ แอนโจ๊กจัดการให้พี่หน่อย อืม อือหือ แซ่บมากแซ่บมากแซ่บมากพี่พี่เพื่อนๆอือ เราจะตำแบบลาวๆนะคะ พี่ๆเพื่อนๆโอ้ยได้ความนัวนัวของมะเขือเทศใส่ชูรสไป อืม ดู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  อืม มามาค่ะมาค่ะมาค่ะ <coughs> อ่าแอนกับโจ๊กแอนกับเออนั่นแหละ นี่แหละน้องโจ๊กน้องแอนให้ดูไว้นะคะถ้ามาแบบนี้อย่าให้เหลือ เพราะเขาไม่ใช่ญาติเราถ้ามาแบบนี้อย่าให้เหลือ ไอ้พี่ๆเพื่อนๆดูไว้นะคะถ้ามาแบบนี้อย่าให้เหลือนะคะ โอ้ยโชคดีที่ น้องโจ๊กกับน้องแอนเข้ามางั้นพี่ต้องเอาอีกบ้านหนึ่งมาจัดการ นี่คือของจริงนะคะที่เขาเข้ามาในรูปแบบนี้ให้แม่น้องนิวดูไว้นะถ้ามาเป็นแบบนี้นะคะสติกเกอร์รัวๆมาแบบนี้ให้จัดหนักเลยนะคะอย่าให้เหลืออย่าให้เหลือ นี่คือตัวอย่าง ไอ้โจ๊กทำให้เห็นแล้วนะคะบ้านพี่ศรีก็ทำให้เห็นแล้วน้ำลายแตกคุณประวิตรผากองมาจ้ามาจ้าคุณประวิตร นี่ คุณประวิตรเห็นไหม <laughs> นี่พี่ๆเพื่อนๆนี่นี่นี่ อันที่เราไม่ใช้งานเราก็เอาออกไป อันที่เราใช้งานอันนี้ตุนนะคะอันนี้ตุน อืมนี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆมีตุนมีกระถินบ้านพี่ศรีมีกระถินเยอะนะคะใครที่ชอบทานกระถินนะคะมาบ้านพี่ศรีได้เลยนะคะ ตำแซ่บๆแบบนี้ปัด ปัด